ทำท่าก่อนดีทำท่ายิงใหญ่
เริ่มเล่นทำนี้ก่อนนะแล้วค่อยไปลงนู้น
ยิงใหญ่ ยิงใหญ่ ยิงใหญ่
นี่บินลง
โอ้โห
ฮะ
ยิงยาย
โอ้
โพสท่าสิลูกเวลา อยู่ต้องยิงสิมันจะยิง
ยิงนี้ยิงนี้
สูงมากละสิ
ยิงใหญ่
ยิงไปทางโน้นไปยิง
อ่ะเหลืออีกสามนาทีนะครับผม
เล็ง
ตอนนี้ใครอยากส่งดาวให้ส่งตอนนี้นะ
โพสท่าโพสท่าสิน้องพีมาโพสท่า
ขอบคุณคุณนานาคุณฟันดลลายา
โพสโพสท่าโพสท่าโพสท่า น้องพีทำท่ายิงสิ
คุณฝันฟันใช่ไหมครับฝัน
ย่อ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 ตัว ย่อย่อตัวอ่าแล้วยิงใหญ่ไปนี่
อ่ะ อ่าถูกต้องแล้วมือยิงยามือ
ยิงใหญ่ไป
หรือวิธีวิธีป่วยวันนี้
โอ้โหน่ารัก นี่ถ้ายิงแกทำอย่างนี้ไม่ได้ น้องพีแม่บ้านเลื่อนบ้าน
โอ้ โหเท่เลย
เอออย่างนี้ ไปนั่งโต๊ะเลย
อีกสองนาทีครึ่งครับเราจะบิ้วดาวได้ไหมเนี่ย
น้องโอเล่นไม่เป็นลูกคำเดียวน้องโอเล่นไม่เป็น
เย่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนครบรอบแล้วลูก
วุ่นวายมาก
ครบรอบแล้วกระโดดอีกทีนึง
นอนมาร์คคิมโรลี่แล้วดูเด็กไปพังๆผ่อนคลายสุดๆ
คนนี้นี่คือเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในการดำรงชีวิต
<laughs> คิมโรลี่นะครับมาร์ครังนก อ่ะตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะครับ สองนาทีสุดท้าย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย อะไรลูก ใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ อะไรลูกขอบคุณคุณออนนะครับส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
เป็นนายรอดลงมาอย่างเงี้ยลักษณะ
นาทีครึ่งอีกนาทีครึ่ง
โอ้ยตอนนี้แขนตึงแล้ว
เดี๋ยวก่อนอะไรนะเอาไปสิ
คุณมัตการส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
อีอ้วนมี energy หรือยัง หรอ อ่ะอยากเล่นอีก
คุณแอปเปิลสิบดวง
หนูหนูอยากเป็นอะไรลูก
นาทีสุดท้ายทุกคน
หนึ่งสอง
ใส่จะไม่สำเร็จแท้วันนี้ เชียร์ไม่ขึ้น
จับจะไปเลยนะ
อ่ะอยู่ในช่วง Star Party นะครับใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เวลาเราขึ้นจากพื้นไอรอนแมนต้องทำท่านี้
คุณกุ้งส่งมาหนึ่งร้อยดวง
เอาบินละถลาถลา
ใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับครึ่งทางเองเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้น อ่าพี่ธี
ซูเปอร์แมนไหมลูกซูเปอร์แมนชัดๆเลย